โองการพระฤาษี โอมสิทธิพุทธัง ดังข้าพเจ้าจะขออาราธนารัตนตยาธิคุณอดุลเดชานุภาพ ปราบปรปักษ์ปัญจมารวิมุตติ เป็นวิสุทธิเทเวศ พรหมอมเรศเทวราชทั่วโลกธาตุธาตรี วาสุกลีคลุดคนทัน พวกกุมพันสุรา ภูตคณารากโสดปีศาจ อ่อนอำนาจพระเดชา ด้วยอาชญาพระพุทธจักร ผันพระพักไปทิศใด ใครผู้ผิดจิตอรย่อบ่อาจต่อคลองพระเนตร ยักษ์ยมเรศคอยย่ำยี ทั้งพระธรณีค่อยให้ช่อง ให้ผู้นั้นต้องพรหมทัน พาถึงดินดำพระธรณี สู่อเวจีจนจวบกับ ขอพระเดชะนั้นจงมาบำราปราบภัยรี ผลานฝูงผีภูตคณา พวกโหงหากุมารพลายให้ชิบหายวายวินาศ ดังข้าพเจ้าอาราธนา โอมสิทธิธรรมัง หนึ่งข้าขอเคารพคุณพระธรรมวิบูลยาดิเรกรักษ์ เป็นสุลาอมตะมฤต ยังสัตว์ที่ประพฤติทุจริตที่มีฤทธิ์มเหสรสัตว์ มีเวสสุวรรณและอลวกะยักษ์เป็นอาทิ ให้เสียพยศทิฏฐิมิจฉาจาร ขอเดชะพระธรรมคุณโอฬารมาล้างบาป จงมาปราบอสูรปีศาจและรากโสด ทั้งพลายขโมดหมู่ผีอันกระลีจุลาจนแก่ฝูงนรชนทั้งหลาย เข้าแฝงกายแลสิงคน กระทำพิลึกต่างๆลางบางก็เข้าทับ กระทำให้หลับหลับตื่นตื่นไม่ฟื้นกาย เดชะพระธรรมเจ้าทั้งหลายช่วยปัดเป่าพิษให้พินาศ โอมสิทธิสังฆะ หนึ่งข้าขออาราธนาสังฆคุณอดุลเดชมหิมา ทรงซึ่งอรหันตานุภาพ อาจปราบพระเมรุไกลให้เสมอพระธรณี และอาจยังมหันนบนาทีให้ท่วมถึงอากาศ ด้วยอำนาจอธิษฐานญาณสมาบัติแห่งพระสังฆรัตน์ จงมาบำราปราบพาลยะลุสะปีศาจจะให้พินาศชิบหาย อย่าให้มาเร้นทำกล้ำกลายแก่นรชน ข้าขอระงับดับพิษพ่นแลเป่าปัด อย่าข้องขัดในชุมชนแลที่ต่อข้อมือตีน ข้าจะเสกสายสิญแลมงคล กระบองหวายจะไล่แสลงทั้งหลาย แลคุณใสทั้งชมกผีปอบไป จงเร็วพลันให้ทันพระองค์การ กูจะเสกข้าวเปลือกข้าวสารซัดสาดถูกใครให้พินาศเป็นจุนวิจุน ดังคมจักและตีเพชร ให้หัวขาดตีนเด็ดกระดูกแหลก หัวแตกออกเป็นเจ็ดเสียง ดังหนึ่งระดับเคียงด้วยค้อนเหล็กและชะเนินตี เหวยฝูงผีพูดปีศาจทั้งหลาย เร่งพันพายไปเสียให้ผล กูจะอ่านพระมนต์มหาฟ้าลั่นป่วนปั่นปัทภีดังแสงสายอสุนีสนั่นฟ้ากูจะเอาอาวุธทั้งสี่มาสังหารคือวชิราวุธแห่งเท้ามัคควานอันวิเศษอาจแกว่งกวาดอากาศประเทศให้แล้งลุกเป็นเปลวไฟปลายกันถ้าจะฟาดฟันแห่งพระเมรุมาตรก็จะไม่คลี่ขาดทลายเหลวจะละลายลุกขึ้นเป็นเปลวปลิวไปทั้งเวหาด้วยจักรวชิราวุธอันเกรียงไกล ถ้าสูทั้งหลายมิไป ก็จะแหลกปนเป็นพัทธุรีกูจะตีด้วยเวสสุวรรณคทาวุธถ้ากูจะฟาดลงในอากาศและสมุทรก็จะแห้งเหือด คงคาทั้งห้าสมุทรก็จะผุดเดือดเป็นเพลิงผลาญจะให้มาล้างเหล่าอสูรพวกพาลพูดผีปีศาจกวาดไปยังเนินจักรวาลสุดจังหวัดถ้ามิไป กูจะโบกกระพือพัดด้วยผืนผ้าอลวกะ จะแกว่งกวาดให้หัวมึงขาดตกตายระทม แล้วกูจะสลัดให้เป็นลมกระพือพาหอบไปยังเสียป่าหิมพานต์อันเป็นเขตแคว้นแดนด่านพระเวสสุวรรณ มิฉะนั้นกูจะให้พระยายมราชอันมีจักษุประสาทเป็นเพลิงกรดอันเกรียงไกล กลึงแลเป็นเพลิงปะไลล้างอสูรเหล่าเจ้านาทิก็จะแหลกลานเผาเป็นผุยผงในที่ร้อยโยชน์ก็จะยับลงด้วยกำลังพระเนตรเหล่ากระสืออัปรีเปรตอสุรกายและสัตว์นรกทั้งหลายดลเดชพระเนตรวินาศลงพลอยสูทั้งหลายจงหลีกถอยไปให้พ้นจะขืนอยู่สู้ทนกระดูกก็จะป่นเป็นแป้งผงกูจะซัดทรายลงให้หลั่งไหลเป็นไฟการด้วยอำนาจแห่งฌานแห่งพระฤาษีสี่ตนท่านประทานมนต์ให้กูมาองค์หนึ่งทรงกสิณอภิญญาตาเป็นไฟ องค์หนึ่งลมจมูกเป็นลมประไลดังพิษนาคองค์หนึ่งน้ำลายคลายออกจากปากเป็นน้ำกรดองค์หนึ่งเล็บหยิกจิกจลดดังผมจักเจ็บทุกเส้นขนแต่ละองค์แต่ละองค์คงทนดังแท่งเพชรทั้งสี่รูปได้สำเร็จชาโลกีชื่อพระฤาษีนารถและตาไฟกะไลยโกฏหนึ่งโสดคือพระมัสสกัสสนักสิทธิ์หนึ่งกูประชุมเชิญอารักษ์มัคคาลิตทุกสิงขอนคือพระปู่สมอดอนสมิงพลายทั้งพระปู่เจ้าเขาขยายสัพพนางไม้ในป่าตะเคียนเดียมล้วนมีฤทธิ์มหิศรห้าวเหี้ยมมาห้ำหันด้วยกลีเวทาแสงขันตะบองบิดล้วนชุบยากายสิทธิ์สำหรับหัด จะให้มาทุบตีตัดหัวมึงให้ขาด พินาศด้วยค้อนเหล็กลุกเป็นไฟ ไล่แล่นล้างไปทางประตูลบแลขุมขน กูจะอ่านพระมนต์ระเบิดเปิดประตูทั้งสี่ ให้พวกภูตผีมึงไปสะดวกกาย หุงเพาะหามันติ พิษแสลงทั้งหลายจงเสื่อมส่างจากคนไข้ไปทันที สุเพาะมัสสันติ ทั้งประลังความมารยา มีผ่อนผันไป จงเร็วพลันยาอยู่ช้าสวาหายะเมาะสุทธพายะนายะ จงเสื่อมสิ้นโรคาพยาธิอันตรายหายไปบัดนี้ โอมสิทธิมนการะสวาหะ สิทธิวิชาสวาหะสัพพสิทธิสวาหายะ ครูบาติยายให้เป็นกรรมสิทธิ์ โอม สาธุการ